สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม NARAI นะครับ ไม่ว่าอย่างไงก่อนจะดูคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากไลค์ กดติดตาม subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Teemo Ionia หลายคนอาจจะรู้แล้วว่ามันเล่นยังไง Teemo Ionia นี่จะมาลองเล่นให้ดูมันอาจจะ เล่นยากนิดหนึ่งอาจจะเรียก Teemo ไม่ได้สองตัวก็ พยายามเล่นแล้วกัน นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมก็ช่วยฝากให้กำลังใจด้วยนะ
Hey there. Don't mind the knife.
ผมเจอ deck Miss Fortune อะ
I'll be quick.
deck Miss Fortune มัน เก่งช่วงต้นเกมอะแล้วผมจะสู้ไงไม่รู้เหมือนกัน ผมลง Teemo ไปผมก็อาจจะตีไม่ได้ เพราะว่า ติด ลูซีฟของเขาอยู่นะ และ Miss Fortune มันเก่งไอ้ตรงที่ว่ามันสามารถเคลียร์บอร์ดได้เก่งมาก ยิ่งบอร์ดที่มีโปรหรือว่า unit อะเลือดเหลือหนึ่งเลือดหนึ่งทั้งนั้นมันสามารถเคลียร์ได้ง่ายๆเลย
Moving into sight.
เล่นไงนะตอนนี้ ฮะ
Looking for trouble? It found you.
ได้
Water changes but never breaks.
Miss Fortune ขึ้น มือมาเลยเลย งานหยาบแล้วทุกคน
You'll feel it first.
แย่แล้วดิ
Love ya.
เสีย <laughs> สอง damage เข้าหน้าเต็มๆ ผมจะหาการ์ดเล่นก่อนนะโดยเอาตัวนี้ไป attack ไม่รู้ว่าผมลงอะไรไม่ได้แล้วไง แต่ว่าลงคิงโคดิเพื่อหา Teemo แต่ผมก็กลัวโดนเคลียร์ช่างเถอะวัดเดา
Everyone here?
เสียงเดา วัดดวงพูดวนไปวนมาได้อยู่ได้ ได้ Teemo จริงด้วยโชคดี
If looks could kill.
เลย แต่ว่าเขา ลง elusive มาสองตัว
They can, and they have.
Sweep them away.
เพิ่งผมเอา Teemo ไปตีมันไม่คุ้มเลย เมื่อผมโดนบล็อก Teemo ผมก็ตาย
What form will the waters take?
ไม่คุ้ม จริงๆยังมีจิกรูม Miss Fortune เราอยากจะบอกแกว่า ตาหน้าแกตายแน่ <laughs> แล้วแฟนของเขาก่อนอยู่ดี เขาได้ตีก่อนนะ
I'll be quick.
ผมไม่มีโอกาสได้ใช้ก่อนนะ งั้นมาโดน ไปเต็มเต็มหนึ่ง damage
Mwah.
รวมอีก elusive อ่างอีก เขาเก่งนะเดี๋ยวเรา
We each hold a world within.
เจ้าตัวนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ เจ้าผมมาจุกเนี่ยลูกศิษย์ของ ซีฟินหรือเปล่าจำไม่ผิด
The weak don't deserve mercy.
มันจะ re spell mana ให้หนึ่ง แล้วถ้าเราใช้ การ์ด spell 2ครั้งใน turn เดียว ตาหน้ามันจะ เสกเจ้ามังกรที่สามารถดูดเลือดได้ 2-1 มา
There's plenty of killing left.
จังหวะนี้ตาหน้าผมจะเล่นยากแล้วนะ
I never miss.
บอร์ดเขาแน่นมากอะ
Sport in power.
แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะทุกคนคือ ผมคิดว่ายังไงอะไม่ว่าเราจะตั้งบอร์ดได้ดีแค่ไหน แล้วก็อย่าใช้การ์ดได้ในมือมันต่ำกว่า1ใบนะหรือเหลือ1ใบอะ มันจะทำให้เราแย่มากเจอสถานการณ์เราก็จะไม่สามารถแก้ได้ จังหวะนี้ผมควรจะ ลงคิงโคไม่คุ้มอะ
Remember the plan.
เพราะมันเฟกทีโมมาไม่ได้ผมก็ตีเลยงั้นนะ
Engulf
แต่ก็ตีเอาทีโมไปตีไม่ได้อยู่ดี
A gift from the river folk.
ไม่คุ้มนะ แต่ก็
Waters are still.
ไม่เป็นไร ดีกว่าเขาตีมา มันถ้าเขาตีมามันเราก็ยังบล็อกได้ มีจังหวะเดียวเราต้องเล่นอย่างเงี้ย ผมจะตั้งบอร์ดกันนะ เน้นตั้งบอร์ด deck นี้เน้นการใช้2 spell ใน turn เดียว นะ
Spirit gives to those who listen.
มันจะเก่งมากถ้าเราสามารถ ใช้2 spell ใน
Clear your head.
turn เดียวได้
Let your instinct speak.
อย่างเช่นเนี้ยตั้งบอร์ดได้ แต่ตั้งหลายครั้งเราให้รีซินแล้วกัน เอาการ์ดหนึ่ง ก็ไม่เร็ว ตาหน้ามีแต่จั่วจั่ว
Breathe in, breathe out.
เดี๋ยวการ์ดอะไรเอ่ย ชมรับเงินเลย รีฟิลผมจะได้ลงไม่ได้
I've got us covered.
ดูดเลือด ดูดเลือดไม่ได้ด้วย เนี่ยเอาดูดเลือดได้
Ready yourself.
แต่ก็เจ็บอยู่นะทุกคน
You lack subtlety.
มันเจ็บมากเลยแหละ ไม่เป็นไรยอมเจ็บ อย่าเอาทีโม่ไปแลกเลยไม่คุ้ม เออ ลง ชัมมันดีกว่า เพื่อผมจะเอาเห็ดสามารถใช้2 spell คุ้มอยู่นะ จั่วการ์ดดีกว่าไหม
The sea beasts will fear us.
ผมจะหาการ์ดเล่นนะ บูม สวย ค่าอิลูฟิต1เพื่อมีโอกาสให้ทีมเราได้ตีมากขึ้น เธอหน้าผมว่าผมเอาลีซินมันเตะ elusive เขาได้นะ ลาก elusive เขามา แล้วทีโม่เราจะได้ตีสองตัวเลยนะ มีโอกาสชนะได้อยู่
Be nothing left when I'm done.
นายตั้งบอร์ดได้เก่งมาก แป๊บเดียวบอร์ดเต็มอีกแล้วอะ แต่ก็ไม่ใช่ตัวใหญ่เลยมากแต่มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ ลีซินลงไป
Only I can endure the dragon's fury.
I love the smell of mushrooms in the morning.
เพื่อจะได้ ลีซินเยอะ
The dragon spirit awakens!
พอลีซิน level up เราจะได้ใช้ Dragon Slash เรียงออเดอร์ ด้วยนะตอนนี้
They'll never know what hit 'em.
เวลาก่อนตี ชวนเรียงออเดอร์ นะตี
Center your spirit. I will not hold back.
Dragon Slash กดจ่าย damage จะติดตีไม่ได้
Kiku!
นี่เราถือว่าเราได้เปรียบอยู่นะ ถ้าตาหน้าไม่โดนตาย
Ooh, quite a collection.
ดีโม่เอว
You hold this.
30แล้ว
I'll shoot the wings off a bilge wasp. Someone deserves your bullet, girl.
ตาหน้าผมโดนเยอะนะเนี่ย ทิโม่เราไปตอนนั้นก็ไม่คุ้มด้วย
Fortune, what do you fight for?
มิสเตอร์ จูนนั่นนี่จั่วได้ดีมาก
Fun. Mostly.
Conflict is all in the mind.
รับมาได้ยังไง
I'll see this through.
ผมว่าผมเอาไว้เล่นเทิร์นหน้าคู่กับรีฟินได้นะ ได้ ดีนายมาอีกเหรอ เอา
River shape the land and give it life.
เล่นอีกเหรอ จังหวะนี้เราเสียเปรียบมากเลย ทั้งตั้งบอททั้ง
In range.
การเล่นไปหนึ่งตัวดีกว่า
Captain's orders. Bullet to the face.
ผมคิดว่าเอาดีนาย ลบสกิลของมิสเตอร์จูนคุ้มไหมนะ มันเสียฟรีมันอะฟรีๆอ่ะ ผมว่าไม่เอาดีกว่า ขอให้อย่างน้อยตานี้เราไม่ตายก็พอแล้ว
Currents pull them down.
Their heartbeats quicken.
เสียงไม่เป็นไร
Can't spoil the surprise?
Hey.
ตอนนี้ผมคิดในหัวว่า ยอมให้ทีมเราตายหนึ่งตัวก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ตาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราค่อย recall
Can't spoil the surprise?
ผมยอมเสียทีโม่หนึ่งตัวแล้วกัน และอีกตัวหนึ่งผมค่อย recall เพื่อให้ เราไม่ตายก็พอแล้ว
A wise retreat.
เทหน้าผมคิดว่าผมแค่เอารีฟินจัดหน้าเอาเยอะที่สุดก็พอแล้ว
Ying Yue, you've been in.
Only you always did think too much.
อย่างที่เราได้เปรียบเลยนะขาดเขา
What form will the waters take?
หมดมือแล้วอะ แยกเงางั้นเลย แยกเงาจิตใจ ผมควรลง Teemo ดีไหมทุกคน ลงดีกว่า แล้วก็ค่อยปิดเกมเลยดีกว่า ไม่ต้องหวัง Lee Sin เยอะแล้วกัน แยกเงาลีซิน ไปจัดการมาเลย ชาร์จสเปลงั้นนะใช่ไหมอันนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ดีนาย
I will not hold back.
คิดอยู่แล้วผมว่าปิดเกมได้แล้วนะ
I got ways to find me mushroom.
ผมลงเชื่อมั่นเพื่อเอาเห็ดมา
Oh, that's a harvest right there.
ไม่ได้ดักก็ส แลชแต่มีฟินติดตัวนะ
I'll see this through. I will not hold back.
Armed and ready.
R.
นี้ผมก็ชนะ
Strike firm. My land, prepare yourself.
เอ็กแท็กโจมตี ไปเลยลีซินเตะหน้ายิบหน้าซะ ไปเลย ชนะละ ยังไม่ได้โชว์เห็ดเยอะๆกันเลย ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ว่าใคร ดูรอบ ฝัง
I thank you, Dragon.
ชม